เก็บจนปวกกินแล้วนะครับเพื่อนเก็บจนปวกกินแล้วนะครับ แต่ดีมากๆเลยนะครับ ปวกนี้นะครับ รู้กาละเทศะมากๆเลยนะครับ กินแต่นะครับ ปวกกินแต่นี้นะครับ กินแต่กระดาษคาดแบงค์นะครับ กินแต่กระดาษคาดแบงค์นะครับ เห็นนะครับ รอยปวกกินนะครับเพื่อนดีนะครับ ไม่กินเนื้อแบงค์สักนิดนึงก็ไม่กินนะครับ ปวกนี้ฉลาดมากนะครับ ดีมากเก่งมากนะครับ แบงค์โทมัสโบราณนะครับ 18,000 บาทนะครับ เพื่อน 18,000 บาทนะครับ ตกใบละ 180 บาทเท่านั้นเองนะครับ ตกใบละ 180 บาทเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆนะครับที่จะขอซื้อ 1 ใบไม่ผ่านใช้นะครับ ติขายใบละ 200 นะครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับที่อยากจะซื้อ100ใบเรียงเลขแบบนี้นะครับ 18,000 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ 18,000 ก็คือคุ้มมากๆนะครับ คุ้มนะครับมากๆสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีกำลังนะครับที่ 100 ใบเรียงเลขนะครับ ย้ำนะครับ เกือบขาดเลยนะครับกระปวกกัดกระดาษคาดนะครับ ไม่กัดแบงค์เลยนะครับ เก่งมากๆนะครับ ไม่กัดแบงค์เลยนะครับ สวยครับ 18,000 ครับ